สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile Payakorn นะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาพิจารณาดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู ในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งในเดือนนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ดวงชะตาที่น่าจับตามองอย่างมากเลยทีเดียว ชาวธนูมีเกณฑ์จะได้ประสบพบเจอกับด้านที่ดี และในขณะเดียวกันก็มีเรื่องที่คุณจะต้องระมัดระวังอยู่มาก ชาวธนูบางคนนะคะ จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว และสำหรับบางคนนะคะ ก็จะมีเรื่องดีเรื่องฟลุกๆเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเช่นเดียวกัน สำหรับเรื่องราวดีๆ สมัยก็ได้จัดทำคลิปวิดีโอให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อัปโหลดลงในช่องแล้ว ท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมรับฟังสามารถย้อนกลับไปชมไปฟังกันได้นะคะ แต่ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เราจะเน้นมาที่เรื่องที่ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องพึงระมัดระวังให้มาก ซึ่งเป็นเรื่องที่อาจจะกระทบต่อตัวคุณต้องระมัดระวังให้ดี สมัยได้หยิบยกมาทั้งหมดด้วยกัน สามสิ่ง สามปัญหาที่อาจจะส่งผลต่อตัวคุณนะคะ ซึ่งชาวธนูบางคนอาจจะเจอปัญหาเพียงปัญหาเดียว แต่บางคนก็อาจจะเจอทั้งสามปัญหา มันเป็นไปได้ทั้งนั้นค่ะ ดังนั้นจึงอยากจะให้ชาวลัคนาราศีธนูมีสติรอบคอบ ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท แล้วก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกปักรักษา คุ้มครองดวงชะตาของคุณค่ะ สำหรับสามเรื่องราวที่ถือว่าเป็นอุปสรรคปัญหาต่อชาวลัคนาราศีธนู ปัญหาที่หนึ่ง เรื่องของคำพูดคำจาค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู ในระยะนี้คุณต้องระมัดระวังคำพูดของตัวคุณให้ดี มีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณได้ประสบพบเจอกับปัญหา คุณอาจจะมีศัตรูจากคำพูดคำจาของตัวคุณเอง ดังนั้นจะพูดจะจาอะไรต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีค่ะ ความวุ่นวายอาจจะเกิดจากการใช้อารมณ์ แต่ศัตรูล้วนมาจากคำพูด เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูต้องคิดให้ดีก่อนพูด อย่าพูดเอาแต่ตามใจตัวเองหรือตามความสนุกปากของตัวเองค่ะ ให้ระมัดระวังการพูดหยอกล้อทีเล่นทีจริง เมื่อก่อนคุณเคยหยอกล้อกับคนคนนี้ได้ ณ ปัจจุบันนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะพูดหยอกล้อเหมือนเดิมได้อีกแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณดูตามความเหมาะสมดูตามกาลเทศะด้วย รวมไปถึงระมัดระวังการพูดวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ระมัดระวังการพูดถึงบุคคลที่สาม การพูดถึงคนอื่นในทางเสียเสียหายหาย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คุณจะต้องรอบคอบให้ดีนะคะ ไม่เช่นนั้นอาจจะมีเกณฑ์การผิดใจ หรืออาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งปัญหาต่างๆตามมาค่ะ หากชาวลัคนาราศีธนูต้องการจะสื่อความหมายให้ผู้ฟังคนใดคนหนึ่งได้เข้าใจ คุณจะต้องพยายามรวบรวมคำพูดให้ดีนะคะ หรือย้ำคิดย้ำคำพูดกันสักหน่อย เพื่อให้แน่ใจว่าผู้ฟังคนนั้นเข้าใจตรงกับคุณที่คุณต้องการจะสื่อสารหรือไม่ เพราะมันมีเกณฑ์ที่จะเข้าใจผิดเพี้ยน ไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ หรือจากเรื่องใหญ่อาจจะกลายเป็นปัญหาลุกลามใหญ่โตขึ้นก็ได้ ต้องระมัดระวังให้ดีค่ะ ข้อผูกมัดข้อตกลงหรือสิ่งที่คุณไปรับปากตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คุณจะต้องใส่ใจไม่น้อยเลยทีเดียว ชาวลัคนาราศีธนูจะรับปากกับใคร คุณจะต้องดูให้ดีนะคะว่าคุณสามารถทำตามที่พูดได้จริงหรือไม่ และถ้าชาวธนูไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งรับปากค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูที่ต้องทำงานโดยการใช้การพูดการเจรจาการพบปะผู้คนยิ่งต้องเพิ่มการวางเนื้อวางตัวให้ดีด้วยนะคะ ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูจะดูดีมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือถ้าคุณรู้จักวางเนื้อวางตัวดูแลบุคลิกของตัวคุณเองค่ะ สำหรับประการที่สองสิ่งที่ถือว่าเป็นอุปสรรคปัญหาสำคัญของตัวคุณที่อาจจะส่งผลกระทบต่อคุณในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ นั่นก็คือปัญหาทางด้านการเงินค่ะ ก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีธนูจะมีการหมุนเงินที่คล่องตัวนะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะที่จะมีทั้งรายรับและรายจ่าย แต่ชาวลัคนาราศีธนูก็ยังจัดการได้ดี แต่ในช่วงระยะเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้โดยเฉพาะกลางเดือนเป็นต้นไป การเงินการทองของคุณมีเกณฑ์ที่จะสะดุดติดขัด หรืออาจจะต้องเข้าไปรับผิดชอบภาระทางการเงินแทนใครบางคนด้วยนะคะ อย่างเช่นต้องไปรับผิดชอบหนี้ของคนในครอบครัวของคู่ภรรยาของคู่สามี ต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาด้านการเงินของคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือเพื่อนที่ทำงาน ไม่ว่าคุณจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็แล้วแต่ค่ะ มักจะมีเหตุการณ์วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือชีวิตความเป็นอยู่ของคนใกล้ตัวเข้ามาให้ได้เห็นกัน และบางทีชาวธนูอาจจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือนะคะ ซึ่งชาวธนูเองก็ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวและเครือญาติ ถือเป็นคนที่มีวุฒิภาวะค่ะ หลายๆคนที่อยู่รอบข้างตัวคุณก็มักจะมาขอความช่วยเหลือหรือมาขอคำแนะนำปรึกษาจากคุณ ตรงนี้นะคะ สมัยอยากจะให้คุณดูแลในเรื่องของความใจอ่อน ดูแลในเรื่องของความเห็นอกเห็นใจ บางทีนะคะ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด ทั้งๆที่การเงินของเราก็ยังไม่นิ่ง ยังไม่แน่นอน แต่คุณยื่นมือไปช่วยคนอื่นแล้วมันอาจจะทำให้กระทบ เป็นห่วงโซ่ต่อๆกันไปก็ได้ ในระยะเดือนกันยายนนี้ค่าใช้จ่ายโดยส่วนตัวของคุณก็มากขึ้น และมีภาระรับผิดชอบมากมายที่ชาวธนูจะต้องดูแล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิต ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ การเดินทาง และค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการทำงานค่ะ อย่างไรก็ตามอยากจะฝากให้ชาวลัคนาราศีธนูวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีอย่าประมาท และอย่าชะล่าใจ หากเป็นไปได้ก็อยากจะให้เก็บเงินสดด้วยนะคะ เผื่อเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นค่ะ ประการที่สาม สิ่งที่ถือว่าเป็นอุปสรรคปัญหาของชาวลัคนาราศีธนู ในระยะเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ นั่นก็คือ ชาวลัคนาราศีธนูระมัดระวังการมีปัญหากับคนในครอบครัว เครือญาติ คนใกล้ชิด ให้ระมัดระวังการผิดอกผิดใจกันค่ะ เรื่องราวการทะเลาะกับสมาชิกในครอบครัวถือว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างมาก อาจจะมีการพูดถึงบุญคุณล้ำลึกล้ำเลิกในสมัยที่ผ่านมาเกี่ยวข้องด้วย ตรงนี้ต้องใจเย็นๆให้มากนะคะ หากชาวลัคนาราศีธนูและครอบครัวมีปัญหากันในเรื่องของผลประโยชน์การแบ่งที่แบ่งทางหรือมรดก คุณจะต้องพยายามจัดการด้วยความยุติธรรมค่ะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นต้องใช้หลักของเหตุและผลแล้วก็ทำอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง เพราะว่าถ้าทำไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกมันอาจจะเกิดมาเป็นปัญหาซ้ำเดิมอีกในอนาคตข้างหน้า และถ้าชาวลัคนาราศีธนูเป็นปัญหากับคนในครอบครัวแค่ในเรื่องของการน้อยอกน้อยใจกัน หรือไม่มีเวลาให้กัน ไม่มีเวลาให้กับครอบครัว ก็ต้องพยายามปรับแก้ในเรื่องของเวลาพยายาม balance เรื่องงานให้ดี จัดการเวลาให้ดีค่ะ เติมเต็มความรักความห่วงใยให้กับคนในครอบครัวเท่านี้ก็จะดีขึ้น สำหรับชาวลัคนาราศีธนูบางคนนะคะ อาจจะมีปัญหากับคนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิด ในเรื่องความคิดความเห็นที่ไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันค่ะ มีความคิดที่แตกต่างกัน ก็จะส่งผลทำให้คุณและคนในครอบครัวอาจจะใส่อารมณ์ต่อกันค่ะ เกิดการปะทะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งตรงนี้ต้องหลีกเลี่ยงให้ดี ชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่มีลูกหลานนะคะ บุตรหลานบริวารที่อายุยังน้อย เขาอาจจะอยู่ในช่วงของการเติบโตเป็นวัยรุ่น อาจจะมีเกณฑ์การเชื่อเพื่อนหรือเชื่อคนรอบข้างมากกว่าคนในครอบครัว ก็ต้องใจเย็นๆให้มาก อยากจะให้คุณนึกถึงว่ามันเป็นช่วงวัยของเขา เป็นฮอร์โมนของเขา ค่อยๆพูด ค่อยๆเจรจากันไปค่ะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัวลงรอยได้อย่างแน่นอน ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู สำหรับสามสิ่งสามปัญหา ที่ถือว่าเป็นอุปสรรคต่อตัวคุณที่อาจจะเกิดได้ในเดือนกันยายนนี้นะคะ สมัยก็ได้หยิบยกตัวอย่างมาให้ชาวธนูได้รับชมรับฟังกัน ชาวธนูบางคนอาจจะเจอเพียงปัญหาเดียวหรือบางคนอาจจะเจอทั้งสามปัญหาก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ มีเหตุมีผลและค่อยๆจัดการแต่ละปัญหาด้วยความถูกต้อง ก็เชื่อว่าคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้อย่างแน่นอนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ